สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย ครูปีใหม่สมดุลชีวิตรัตนลินบุตรแสงดี ส่งความรักให้พวกเราทุกคนนะคะ รักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ ไม่ว่าเราจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ครูก็ทึกทักว่าพวกเรารู้จักกันแล้ว สวัสดีคุณชัยค่ะ ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นทุกคนดีขึ้นแล้วนะ เมื่อเช้าก็ไปออกกำลังกาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปออกกำลังกายตอนเช้า อากาศยามเช้าดีมากๆทุกคนนะ อ่ะ มา หัวข้อวันนี้นะคะ สี่วิธีหยุดเสียงเล็กๆในหัว ทำไมเราต้องหยุดเสียงเล็กๆในหัวด้วย โอ้ ครูบอกเลยโคตรสำคัญ ถ้าเราเป็นคนที่แบบโอ้โห คิดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ คิดทั้งอดีตทั้งอนาคต คิดแบบวุ่นวาย แล้วสิ่งที่คิดมีแต่สิ่งที่มันเป็นลบด้วย มีแต่สิ่งที่มันแบบทำให้เราแบบหดหู่ ทำให้เรายิ่งเครียดมากกว่าเดิม กับสิ่งที่คิด ฉะนั้นความคิดเยอะแยะมากมาย ส่งผล ส่งผลไม่ดีกับตัวเราทุกด้านในชีวิตเลยนะ มันเป็นผลเสียต่อชีวิตของเราในทุกด้าน ฉะนั้นทุกคนคะ สิ่งที่ครูจะมาแบ่งปันพวกเราก็คือ เราจะหยุดเสียงเล็กๆในหัวของเราได้ยังไง มันมีวิธีการ ครูเอามาแบ่งปันพวกเราอยู่สี่วิธีการลองเอาไปฝึกดูนะคะ ถ้าเราหยุดเสียงในหัวได้นะคะ เหมือนกับเราแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ เราจะมีพื้นที่ เราจะมีพื้นที่ในสมองในหัวของเรา เพื่อที่จะใส่สิ่งใหม่ลงไป แต่ถ้าเราโอ้โห คิดเยอะ เป็นคนที่คิดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะคะ เวลาที่เราใส่ของใหม่ไป เราใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะของเก่ายังอยู่ มันเอาออกไม่ได้นะคะ เหมือนกับ การที่เราคิดเยอะๆก็เหมือนกับคลื่นทุกคนคลื่นสมมติว่านึกถึงคลื่นทะเลนะ สมมติว่าคลื่นละลอกคลื่นมันสาดซัดมา เวลาที่เราคิดก็เหมือนกับคลื่นทะเลที่มันซัดเข้าฝั่ง คิดเอกเหมือนกับซัดเข้าฝั่ง มันไม่สงบ พอไม่สงบนะคะ ความวุ่นวายเกิดขึ้นเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม้กระทั่งเสียงตัวเอง แม้กระทั่งเสียงร่างกาย นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันทำให้เรานะคะ ไม่ได้ฟังเสียงที่เขากำลังจะบอกเรา นะคะ และเราเชื่อมต่อกับจักรวาลไม่ได้ เราไม่สามารถเปิดรับโอกาสดีๆเข้ามาได้ ไอเดียดีๆก็ไม่เกิดอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่นะคะ คิดเยอะ คิดเล็กคิดน้อย คิดตลอด เล็กคิดแต่ในด้านที่ไม่ดีนะคะ ความคิดของเราที่เราคิดสารพัดเนี่ยทุกคนมันเป็นสิ่งที่ เอ่ ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด จริงๆแล้วมันยากที่จะควบคุม มันยากที่จะควบคุมแต่ถ้าเราฝึกฝนถ้าเราฝึกลงมือทำ ทำได้ค่ะมันอาจจะได้ไม่เยอะมากแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะคะกับสี่วิธีวันนี้ที่ครูมาแบ่งปันพวกเรานะอ่ะขอเริ่มวิธีหนึ่งเลยเลยแล้วกันนะวิธีหนึ่งก็คือ เป็นวิธีที่ฝึกสติสิ่งนี้คือสำคัญมากๆฝึกสติให้รู้เนื้อรู้ตัวทุกคนก็คือการทำสมาธินั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องโอ้โหนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง นะคะไม่แค่ห้านาทีสิบนาที เพื่อให้เรารู้เนื้อรู้ตัวเราก็เก่งขึ้นแล้วเราก็ดีขึ้นแล้วนะคะ การฝึกสติการทำสมาธิเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนตัวเราได้จะทำให้เราเขาเรียกว่า หยุด ที่จะ คิดตรงนี้ได้บางครั้งหรือเสียงเสียงข้างนอกลดลงเราจะมาฟังเสียงภายในนะคะเราจะมาฟังเสียงภายในสวัสดีน้องมินนี่นะคะ ฉะนั้นสมาธิครูบอกเลยสมาธิดีมากถ้าเราเข้าใจมันนะทุกคนถ้าเราเข้าใจมันว่าสมาธิมันทำให้เราจิตสงบได้ยังไงแล้วจะทำให้เรานะคะ มีพื้นที่สำหรับใส่ข้อมูลได้ยังไงสำคัญมากค่ะทุกคน มันต้องเกิดจากการที่เราฝึกเราจะรู้เองอย่างน้อยทุกคนเวลาที่เราฝึกสมาธิเรามีความรู้สึกว่าเราใจเย็นลงเราสงบใจเรารู้สึกดี ความสุขเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครูเองนะ ใจเย็นจากจากที่เป็นคนที่ขี้โมโหทุกคนมันก็ลดลงนะคะแทบไม่มีเลยทุกวันนี้นะคะแทบไม่มีเลยนะคะ อันที่สองค่ะอันที่สองก็คือ อ่านะคะในการฝึก ฝึกที่เราจะหยุดเสียงเล็กๆในหัวก็คือนะคะ ใครที่เล่นโยคะได้เพราะโยคะเป็นการทำสมาธิที่ดีถูกไหม ครูก็ยังครูก็เล่นไม่ได้นะทุกคนนะเคยเล่นแล้วไม่ไหวตัวแข็งนะคะแต่ถ้าใครเล่นโยคะได้การฝึกโยคะ นะคะเป็นการฝึก เราโฟกัสอยู่กับท่าของเราเราโฟกัสอยู่กับสมาธิ มันจะทำให้เราลด เสียงเล็กๆลงได้เป็นสิ่งที่ดีค่ะเป็นสิ่งที่ดีร่างกายแข็งแรงแล้วได้จิตใจด้วยนะคะนั่นจริงๆอ่ะถ้าถ้าถือว่าการออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่ทำให้เรามีสมาธิมากที่สุดคือโยคะนะ โยคะเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เรามีสมาธิมีสติมากที่สุดนะคะทุกคน อันถัดมาค่ะทุกคนอันนี้ง่ายเลยนะคะง่ายเลย จัดเวลานะคะจัดเวลาให้ตัวเองนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติจะเยียวยาเราได้ธรรมชาติจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ธรรมชาติจะทำให้เรารู้สึกดี นะอยากไปที่ไหนไปเลยไปเขาไปทะเลไปพักผ่อนไปเที่ยวหรือแม้กระทั่งใกล้ๆบ้านก็ได้ ไปร้านกาแฟคาเฟ่อะไรก็ยังได้เลยทุกคนเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะให้เรามองเห็น สีเขียวๆเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่ที่เราไม่คุ้นชินนะคะ จงพาตัวเองไปนะคะเนี่ยเป็นการที่จะ ลด ลดการ เขาเรียกว่าลด การตัดสินแล้วก็ลดความคิดที่มันอยู่ในในหัวเราลงได้นะคะอ่ะอันอันที่สามทุกคนเป็นการให้ความหมายใหม่ฝึกตัวเองให้อารมณ์ดีนะคะฝึกตัวเองให้อารมณ์ดีทุกคนอารมณ์เราสร้างได้อารมณ์เราควบคุมได้นะ อารมณ์เราควบคุมได้นะคะแต่การที่เราจะควบคุมได้เราต้องรู้เนื้อรู้ตัวถูกปะเราต้องรู้เนื้อรู้ตัวฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะที่ ฝึก เขาเรียกว่าเป็นนายเป็นนายของของร่างกายได้นะคะ ใช้ใจนำทางนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราหยุดคิดได้นะทุกคนก็เหมือนกับเราขับรถ แล้วเราก็มุ่งหน้าไป ยังสถานที่ที่เรา ต้องการไป แต่ถ้าเรานะคะควบคุมเสียงเล็กๆเสียงในหัวของเราไม่ได้เลยเปรียบเสมือนเราขับรถเราไม่ได้จับพวงมาลัยมันไปไม่ถึงทุกคนเผลอๆก็เกิดอุบัติเหตุ นะคะแล้วชีวิตเราก็ไม่ถึงเป้าหมาย ชีวิตเราก็ไปถึงเป้าหมายไม่ได้ฉะนั้น การหยุดเสียงเล็กๆตรงนี้สำคัญมากเมื่อเราแบบหยุดหยุดเสียงเล็กๆของเราหยุดความคิดได้นะคะมันอาจจะ ทุกคนมันอาจจะไม่ได้ตั้งแต่ทีแรก แต่มันต้องเกิดจากการที่เราฝึกมากพอ เมื่อเราหยุดได้เราจะหยุดการตัดสินได้เมื่อเราหยุดการตัดสินได้ เราจะสบายใจขึ้นเราจะอารมณ์ดีขึ้นเราจะมองบวกได้ได้ขึ้นนั่นคือสิ่งที่จะตามมาฉะนั้นทุกคนค่ะ เส้นทางเดิน ทางด้านจิตวิญญาณในการที่เราจะเข้าถึงตัวเอง ถ้าเรานะคะคิดเรื่องข้างนอกเยอะ อดีตที่ผ่านมากังวลอนาคตเยอะ เราจะไม่ได้ยินเสียงเราเลยเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ด้วยซึ่งยากมากๆที่เราเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับเขาได้เมื่อเราเชื่อมต่อกับเขาไม่ได้ชีวิตเราก็เหมือนเดิมไม่ไปไหนค่ะ ไม่ไปไหน เพราะเรารู้ว่าเรามีศักยภาพไร้ขีดจำกัดถูกไหมเรามีศักยภาพแบบไร้ขีดจำกัดแต่เราไม่ยอมใช้อืม เราไม่ยอมใช้ศักยภาพของเราที่ไร้ขีดจำกัดเฮ้ยเขาบอกไร้ขีดจำกัดมันไร้ขีดจำกัดยังไง เรา ฝึกฝนเราถึงจะรู้ว่าไร้ขีดจำกัดจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ลงมือทำ นะฟังแต่คนอื่นมา เราก็ไม่ก็จะไม่มีวันได้รู้ทุกคนค่ะการที่ เราจะเปลี่ยนชีวิตจากการที่เรา ได้ฝึกด้วยตัวเราเองนะ ทุกสิ่งที่เราต้องการ นะคะเราต้องทำ ด้วยตัวเราเอง นะคะเราต้องลงมือฝึกด้วยตัวเราเองถ้าเราไม่ฝึก นะคะ มันจะมาได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าคือความคิดอ่ะโอเคแหละต่อวันอ่ะเราคิด หกหมื่น เจ็ดหมื่น เรื่องมันเยอะมาก นะคะเราจำไม่ได้หมดหรอกทุกคนแล้วแต่ที่สำคัญก็คือแค่เราแบบ สามารถที่จะแยกได้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย เป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากันตื่นนอนตอนเช้าเมื่อเช้ารู้สึกยังไง รู้สึกไม่ดีรู้สึกคิดลบมากๆหรือเปล่า หรือเมื่อเช้านี้โอ้โหโคตรอารมณ์ดีเลยโคตรเบิกบานเลยนะคะเราอยู่ในพลังงานแบบไหนถ้าเรารู้ว่าวันนี้ เราลบมากกว่าบวกพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ฝึกใหม่ ให้บวกมากขึ้นหรืออย่างน้อยเท่ากัน วันถัดไปให้มากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาทุกคน การที่เราฝึกอยู่กับตัวเองมีสติทุกขณะนะคะเนี่ยคือจะทำให้เรานะคะลด ความคิดในหัวลงได้เราจะควบคุมเขาได้เมื่อไหร่ก็ตามนะคะทุกคนที่เราควบคุมความคิดของเรา เหล่านี้ได้ นะคะชีวิตของเราจะง่ายขึ้นเยอะเลยชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากนั่นคือสิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนซึ่งทุกๆคนมีอยู่แล้ว ทุกๆคนมีสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะในตัวเรานะคะฉะนั้นจงฝึกฝนเยอะๆค่ะทุกคนนะการที่เราคิดเยอะมันเป็นผลเสีย มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะคะนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอก ฉะนั้นจงโฟกัสอยู่ที่นะคะตัวเองจริงๆแล้วอ่ะนะคะระหว่างวันในการใช้ชีวิตอ่ะไม่ว่าจะขับรถไปไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะอะไรเราก็ทำด้วยสติได้อยู่แล้วค่ะ ล้างจานก็มีสติทำกับข้าวก็รู้ว่าทำกับข้าว กินข้าวก็รู้ว่าโอ้โห ตักข้าวขึ้นมาตักกับข้าวเนาะขึ้นมาโอ้โหโคตรอร่อยเลยอืมนะคะเอาอย่างเมื่อตอนเย็น ทุกคนได้ผักสะเดามานะคะผักสะเดาจิ้มน้ำพริกแล้วก็มีลาบปลาแล้วก็มีพะแนง <laughs> เมื่อตอนเย็นโคตรอร่อยเลยทุกคนนะแล้วก็ผักต้มด้วยนะคะ กินกัน <laughs> อันนี้พูดถึงมื้อเย็นนะอ่ะ มันเป็นอะไรที่เข้ากันไม่ใช่สะเดาน้ำปลาหวานเลยนะสะเดาน้ำพริกปลาป่นธรรมดานี่แหละแต่สะเดามันไม่ขมเลย ปกติถ้าขมก็กินไม่ได้ไม่ขมเลยทุกคนนะเขาเขาต้มดีมากเลยนะคะ เนี่ย เวลากินเราได้รู้ว่าเรากำลังกิน เรากำลังเคี้ยวว่าเราเคี้ยวอะไรรสชาติเป็นยังไง เนี่ยการฝึกอยู่กับอยู่กับปัจจุบันเราสามารถฝึกได้ตลอดเวลาค่ะทุกคนนะฝึกได้ตลอดเวลาฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนแบบง่ายๆสั้นๆก็คือว่า วิธีควบคุมเสียงเล็กๆในหัวมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนักแต่ ทุกคนทำได้ ด้วยเริ่มจากการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้มีสตินะคะให้มีสติรู้เนื้อรู้ตัวให้มากที่สุดค่ะทุกคน สวัสดีพี่หน่อยค่ะนะคะ <coughs> วันนี้ <coughs> ขอไปทุกคนนะคะ ด้วยเมื่อวานไม่สบายด้วยนะคะ <coughs> อยากจะฝากทุกคนก็คือว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามทุกคนค่ะให้ทุกคนกลับมาที่ตัวเองเสมอ กลับมาที่ร่างกายกลับมาที่ลมหายใจนี่แหละ นะจะเจออะไรก็ช่างเมื่อเรากลับมาได้ทันเราก็จะเปลี่ยนได้ทัน มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่สร้างอารมณ์ดีได้ง่ายนะคะสร้างอารมณ์ดีได้ไวได้ไว สำหรับครูแล้วครูมองว่า เวลาที่เราได้รับอะไรมาก็ตาม เรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกเฟลเรารู้สึกไม่พอใจ ถ้าเราฝึกมากพอเราจะมีสติรู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกไม่พอใจอยู่อยู่นะตอนนี้ฉันไม่โอเค เมื่อเรารู้ตัวเราเราจะเปลี่ยนได้ เมื่อเรารู้ตัวเราจะเปลี่ยนได้แต่ถ้าเราไม่รู้ตัวเราแบบโอ้โหคิดอะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงวุ่นวายแล้วเราจะมีสติได้ยังไงนะคะการมีสติการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวจึงเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ง่าย เราจะรู้ว่าศักยภาพที่แท้จริงของเรา ไร้ขีดจำจำกัดแค่ไหนจากการที่เรามีสติเราสามารถที่เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมเชื่อมต่อกับ พระเจ้าหรืออะไรก็ตามที่เราที่เราพูดกัน นะคะ เราสามารถเชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่งได้หมดเลย จาก ความรู้สึก ความรู้สึกความคิดที่เป็นปัจจุบัน ฉะนั้นทุกคนหา จริงๆอยากจะบอกว่า ทางเดินของเราอะนะคะทางเดินของเราอะมันเป็นทางเดินที่ นะคะมันเป็นทางเดินที่จริงๆพวกเราเองอะเรามีเวลาเดียวนะ เรามีเวลาเดียวคุณไม่แน่ใจว่าสำหรับหน้าเพจ เคยเห็นเส้น เส้นนี้หรือเปล่าเส้นไทม์ไลน์หรือเปล่า เดี๋ยวครูขออนุญาตวาดก่อนนะ ครูขออนุญาตวาดปกติครูสอนในคอร์สค่ะ แต่อยากให้ทุกคนได้รู้เมื่อเช้าครูได้ ฟังเรื่องหนึ่งด้วย แป๊บนึงนะทุกคนอ่ะปกติไทม์ไลน์เส้น โอ้มองเห็นไหมคะเห็นไหมมองเห็นไหม เพจเห็นไหมปกติเส้นไทม์ไลน์คือเส้นเส้นเอ่อ เส้นชีวิตของเราอะไทม์ไลน์ของเราอะก็คือจาก เอ่อเป็นเส้นแนวนอนถูกปะเป็นเส้นแนวนอนนี่นี่คือสิ่งที่เราถูกสอนมา สิ่งที่เราถูกสอนมาแล้วคนส่วนใหญ่สอนเราแบบนี้นะคะก็คือจะมีอดีตถูกปะอดีตอยู่ตรงมุมนี้นะปัจจุบันสมมติปัจจุบันอยู่ตรงกลาง อนาคตยังมาไม่ถึง นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ อนาคตหรืออดีตมันไม่ได้มีอยู่จริงทุกคนมันไม่ได้มีอยู่จริงเพราะมันอย่างอดีตอ่ะมันจบไปแล้วถูกไหมอย่างอนาคตที่เขาบอกมันยังมาไม่ถึงมันก็ยังไม่มีไงทันไหมมันก็ยังไม่มีแต่จริงๆแล้วอ่ะเส้นชีวิตของเราอ่ะมันมีแค่เส้นเดียวค่ะอ่ะครูขอเปลี่ยนสีก่อนนะ เส้นไทม์ไลน์ของเราอ่ะเส้นไทม์ไลน์ชีวิตของเราอ่ะมีอยู่เส้นเดียว คือเส้นตรง เส้นตรงแบบนี้ค่ะเส้นตรงที่เป็นสีชมพู ชัดไหม เรามีเส้นไทม์ไลน์เส้นชีวิตของเราเส้นเดียวคือเส้นตรง ไม่ว่าจะอดีตที่เขาพูดถึงอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่เส้นเดียวกัน มันมีเส้นเดียวกันนั่นคือปัจจุบันมีเส้นเดียวจริงๆค่ะทุกคน มีเส้นเดียวจริงๆนะคะ มันไม่ได้เป็นเส้นแนวนอนมันเป็นเส้นตรง มันเป็นเส้นตรง ความหมายหมายความว่ายังไง ในการสร้างชีวิตของเราอ่ะเราสร้างณปัจจุบันถูกไหมเราต้องการอนาคตดีเราต้องสร้างตอนนี้เดี๋ยวนี้ถูกปะเดี๋ยวนี้ก็คือปัจจุบันเราไม่สามารถไปสร้างอดีตได้จริงไหมเราไม่สามารถไปสร้างอดีตได้แต่เราสร้างณตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้มันก็คือปัจจุบัน เราต้องการอนาคตดีเราต้องการวันพรุ่งนี้ดีฉะนั้นคืนนี้ก่อนนอน เราจะต้องแบบโปรแกรมจิตเราจะต้องคิดแต่เรื่องดีๆตื่นเช้ามาเราสดชื่นเราได้พลังงานบวกทันทีนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ฉะนั้น เส้นไทม์ไลน์เส้นชีวิตของเราไม่มีไม่ไม่ใช่เป็นเส้นแนวนอนค่ะเป็นเส้นตรงค่ะทุกคน เป็นเส้นตรงนะคะ เมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าครูได้ฟังเรื่องของ ครูได้ฟังเรื่องของอลิซาเบธเอพริลนะทุกคนเขาเป็น เขาเป็นผู้สื่อสารจิตวิญญาณซึ่งเขารู้อนาเขารู้อนาคต เขาสามารถย้อนอดีตได้รู้เรื่องอดีตได้นะคะ เขาบอกว่าคนที่ เส้นไทม์ไลน์เส้นไทม์ไลน์อ่ะเขาพูดถึงเส้นไทม์ไลน์เส้นชีวิตอ่ะมีสองเส้นนะเส้นไทม์ไลน์ชีวิตมีสองเส้นเส้นที่หนึ่งคือคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ ที่วิ่งออกนอกร่างกาย ที่ไม่ไม่เคยโฟกัสตัวเองเลยวิ่งตามไล่ล่าหาเงินวิ่งตายละอ่าวิ่งไล่ล่าธุรกิจวิ่งเอ่อวิ่งทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะก็คือคนส่วนใหญ่ที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะอันนี้คือเส้นไทม์ไลน์ของคนส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นนอนเหมือนที่ครูขีดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ส่วน อีกคนกลุ่มหนึ่งพวกเราเอง พวกเราเองจะเป็นเส้นไทม์ไลน์ที่มีสติรู้เนื้อรู้ตัว นะคะข้อมูลเดิมความคิดเดิมๆที่เรารู้มา เรา ไม่เอา เราเอาออกเอาแล้วสำหรับครูนะครูเอาเลยนะครูเอาออกสำหรับ ความรู้หรือความเชื่อที่ที่ที่มันทำไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแบบนี้ ที่มันทำทำให้ชีวิตของเราไม่ดีขึ้นครูไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลยนะตอนนี้นะ เส้นไทม์ไลน์ของของของอีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือเขาจะเชื่อความคิดของตัวเอง ด้วยการที่นะคะ คือเราทุกคนสามารถที่จะสื่อสารกับข้างในสื่อสารกับข้างนอกได้เราสามารถเป็นเหมือนเป็นเหมือนอลิซาเบธแอพิลได้เราสามารถเป็นเหมือนอับราฮัมฮิกหรือผู้นำจิตวิญญาณทุกคนได้พวกเราทุกคนเป็นได้ค่ะพวกเราทุกคนเป็นได้เราจะไม่ไม่ไม่เชื่อความเชื่อเดิมๆเราจะไม่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรแบบ เชื่อในโลกของมายาไม่ทุกคนเราเชื่อในตัวเองนะคะเราจะเชื่อในตัวเองโอเคแหละนะตอนนี้เรากำลังฝึกเรากำลังเรียนรู้แน่นอน มันก็ค่อยๆเป็นไปแต่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคนที่เชื่อในเส้นทางที่สองเนี่ย จะอยู่ได้ ขอใช้คำพูดแบบนี้ จะอยู่ได้แบบมีความสุขอย่างแท้จริง ส่วนเส้นไทม์ไลน์อันแรกคนทั่วไป ยากที่จะมีชีวิตที่ดี ยากที่จะมีชีวิตที่ดี ตอนนี้คนกลุ่มที่สอง กำลังออกมาเยอะตอนนี้นะ คือมีคนที่ตระหนักรู้หรือตื่นรู้เยอะนะคะแล้วก็จะค่อยๆมาเปิดโปง นะคะสำหรับคนที่เอาผลประโยชน์ บนโลกใบนี้นะคะแล้วหลายๆอย่างก็จะถูกเปิดโปงเรื่อยๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะรวมทั้งประเทศไทยด้วยอ่ะง่ายๆเมื่อเกือบเกือบปลายปีที่แล้วเปิดโปงเรื่องอะไร มีกี่เรื่อง ปีนี้สองพันยี่สิบห้าอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ เอพริลเขาพูดนะ ผู้นำจิตวิญญาณนะคะเขาพูดนะนะคะซึ่งมันก็คือ สำหรับครูครูเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ นะคะเพราะครูก็มีอะไรที่ที่ลึกๆที่ ที่เราเคยรู้มาแล้วนะคะเราเคยรู้มาแล้วฉะนั้นคนที่จะอยู่ได้ดีคือคนที่ เชื่อในตัวเองนะคะ เชื่อในตัวเอง นะคะฉะนั้นสิ่งที่เราควรโฟกัสมาอยู่กับตัวเองนะ ทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ แล้วเราจะรอด <laughs> พูดได้เท่านี้แล้วเราจะรอดแล้วเราจะได้แบบมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมส่วน เส้นทางนี้ นะคะ ก็ เขาก็ใช้คำว่า เขาใช้คำว่าเหมือนแบบอยู่ตามยถากรรมอะนะคะนี่คือแต่สิ่งนี้พวกเรารู้ไหมว่าครูเคยได้ยินตั้งนานแล้วสำหรับอันที่สองนี้นะครูเคยครูเคยได้ยินตั้งนานแล้วตั้งแต่เดินเส้นทางเนี่ย รู้แล้วนะคะว่าเราเดินเส้นทางเนี้ยถูกต้องแล้วฉะนั้นเราโคตรของโคตรโชคดี บอกได้แค่นี้พวกเราโคตรของโคตรโชคดีทุกคนค่ะเราเดินด้านนี้ขอให้ขาวจริงๆขอให้เป็นแสงสว่างจริงๆนะ ขอให้เป็นแสงสว่างจริงๆอืม เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีเทาๆ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีเทาๆดำๆมันมีสองด้านอยู่แล้วทุกคนมันมีสองด้านอยู่แล้วพวกเราก็ลองวิเคราะห์ วิเคราะห์ดูพิจารณาดูแล้วกันเนาะถ้าเราเจอใครก็ตามอะไรพวกเนี้ยถ้าสมมติว่าเราง่ายๆถ้าเราเห็นเราเจอเราเรารู้สึกไม่ดีข้างในเราบอกแล้วนะ ข้างในเราบอกแล้วแล้วก็ถอยออกมาก็แค่นั้นเอง ให้ทุกคนถอยออกมานะคะถ้า ได้คุยกับใครแล้วสบายใจรู้สึกดีก็คุยต่อได้นั่นแหละถูกทางแล้ว ให้พวกเรา ใช้ความรู้สึกนำทาง ใช้ความรู้สึกนำทาง คนอื่นเขาใช้ความคิดถูกไหมเขาใช้ความคิดเขาใช้สมองที่ผ่านมาเราก็เคยใช้ความคิดใช้สมองแล้วไงอ่ะชีวิตดีขึ้นยัง <laughs> ก็ยังไงถูกไหมอ่ะพอเราเปลี่ยนเรารู้แล้วว่าโอ้ เราใช้ความรู้สึกนำทาง ฟังเสียงตัวเองเยอะๆค่ะทุกคน ความท้าทายปัญหาที่เราเจออยู่เดี๋ยวเราจะมีทางออก เมื่อเราฟังเสียงตัวเอง เราจะได้คำตอบแน่นอนทุกคนเราจะได้คำตอบไม่แน่นอนนะคะเราไม่ต้องไปถามชาวบ้านไม่ต้องไปถามเพื่อนไม่ต้องไปถามใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้เหมือนเราอ่ะเขาตอบเราไม่ได้หรอกค่ะตอบเราไม่ได้หรอก นะคะครูบาอาจารย์ก็ตอบไม่ได้นะบอกก่อนนะตัวเราเท่านั้นที่ตอบได้ทุกคนนะอ่ะตัวเราเท่านั้นที่ตอบได้นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรคือเส้นทางที่เราเดินเนี่ยถูกต้องแล้วอะ เราจะรู้เองค่ะจากการที่เรา ทำให้ตัวเองสงบใจเยอะๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงบใจ เราจะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายที่เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะ อ่ะไอเดียมันจะมาความคิดสร้างสรรค์ทุกคนมันมาปุ๊บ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  มันเป็นแบบนี้เลย <laughs> นะคะลองนั่งนิ่งๆเงียบๆเนี่ยก่อนนอนคืนนี้ ลองทำสมาธิลองแบบสงบใจสักครู่หนึ่งดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ ถ้ามีไอเดียมาเขียนไว้แล้วก็เอาไปลงมือทำไอเดียมานั่นคือสิ่งที่จักรวาลบอกเรานะคะมันคือลางสังหรณ์นะมันคือลางสังหรณ์มันคือเซนส์นะคะให้เราจงลองไปฝึกลงมือทำดูนะคะเมื่อเราหยุดความคิดได้เราจะได้ยินเสียงเหล่านี้ค่ะแต่ถ้าเราหยุดไม่ได้เรายังวุ่นวายเรายังรีบเร่งเรายังอะไรก็ไม่รู้ที่ตื่นเช้ามาก็มีแต่ความรีบเร่งนะคะเราจะไม่ได้ยินเสียงเลย ก็เป็นเหมือนคนทั่วไป ที่ใช้ชีวิต เหมือนเหมือนกัน นะคะ ทำงานแปดโมงครึ่ง สี่โมงครึ่งกลับบ้าน กลับไปอยู่ที่บ้าน ทำงานก็แล้วแต่อยากทำอยากทำก็ค่อยทำไม่อยากทำก็ดองงานไว้ก็เป็นเหมือนคนทั่วไป <laughs> นะทุกคนนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะคะอ่ะ ครูขอ พี อาร์ คอร์สของครูก่อนนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับคอร์สยี่สิบเอ็ดวิธี สร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะวันนี้ราคา สองพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นวันสุดท้ายถึงเที่ยงคืนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วได้ยินคลิปนี้นะคะรีบลงทะเบียนนะ หลังเที่ยงคืนเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย แล้วค่ะนะคะ ใครยังไม่ลงทะเบียนก็รีบลงนะคะก่อนที่จะขึ้นราคาทักมาก่อนก็ได้นะคะ ทักมาก่อนได้นะคะ ถึงตรงนี้มีคำถามไหมทุกคนค่ะครูต้องขอตัวแล้วล่ะมีอาการนิดหน่อยนะ เพราะวันนี้ก็ ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะแต่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้สายตา นะคะเขาดูเหมือนเขาก็จะ มีอาการอืม เราก็ต้องฟังครูก็ฟังเสียงร่างกายทุกคนเมื่อ เอ่อก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยครูไม่ฟังเสียงเขาทุกคนนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะเออเห็นไหมตัวครูเองก็ยังเจออยู่ในบางครั้งเราก็ฝืนนั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะทุกอย่างที่เราเจอทุกอย่างที่เราเป็นทุกคนเป็นประสบการณ์ที่ดีทั้งนั้นนะคะเราเราหาข้อดีเจอหรือเปล่าถ้าเจอเราก็เปลี่ยนได้แต่ถ้าไม่เจอนะคะเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม <laughs> ชีวิตเราก็เหมือนเดิมนะคะโอเคนะคะมีคำถามไหมคะมาช้าค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่พี่มันช่วยก็เรียนย้อนหลังได้ค่ะเนาะอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในคอร์สนะคะโอเคนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด ไลน์ แอด แอด ปีใหม่นะคะ ราคาคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วิธีสร้างปาฏิหาริย์แห่งชีวิตวันนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย เป็นวันสุดท้ายถึงเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนเป็น สี่พันเก้าร้อย ค่ะโอเคนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณนะคะหลับฝันดีค่ะ รักทุกคนค่ะ